เปิดประวัติหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์เกจิชื่อดัง หลวงปู่พระมหาศิลาสิริโจมิมมัตศิลานิวจันทร์เกิดเมื่อ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีระกาปัจจุบันอายุ 78 ปีเป็นบุตรของนายแก่น และนางน้อยนิวจันทร์บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ 15 ปีณวัดท่าประทับและอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบุญพาพิรามจังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรม6ประโยครับพัดประเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงแรมวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายสู่ภูเขาควายสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด มรณภาพแล้วได้พบกับครูบาอาจารย์มากมายเช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสินมสินโทน หลวงปู่ลีกุศลทโรและเป็นสาธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงพ่อสมานธรรมรักโขด หลวงปู่หนูอินทวันทัน หลวงปู่สมศิษย์ครักศิขศักดิ์โขลง หลวงปู่ล้อมศีลสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลายฉบับศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมาหลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่งจนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิสะอาดซึ่งเคารพนับถือท่านมากได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดโดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแก่เป็ดเหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดมาพระธรรมรัตติลดิลกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรามได้มีความเลื่อมใส ในองค์หลวงปู่ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์และหลายวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธาคมวัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ ขอบคุณข้อมูลจากอมรินทร์ทีวีด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดมินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ